อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruSa อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
รูปทรงกับแสงเงา การลงน้ำหนักแสงเงาทำให้รูปร่างกลายเป็นรูปทรงสามมิติได้ รูปที่ลงน้ำหนักแสงเงาให้ความรู้สึกต่างกับรูปที่ไม่ลงแสงเงาอย่างไร สังเกตภาพที่ 1 และภาพที่ 2 สังเกตรูปช้าง และรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ นักเรียนสามารถทำให้ภาพ 2 มิติเป็นภาพ 3 มิติได้อย่างไร 1 เลยค่ะ รูปทรงกับแสงเงา 2. หลักการลงน้ำหนักแสงเงา 3. เงาตกกระทบ 4. แสงเงาในภาพทิวทัศน์ 5. แสงเงากับการสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เปลี่ยนจากรูปร่างให้เป็นรูปทรงค่ะ รูปร่างก็คือ forms ส่วนรูปทรงก็คือ shapes ค่ะ หรือ 3D shapes นั่นเองค่ะ นักเรียนลองฝึกหัดวาดตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราวาด outline หรือวาดโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลงแสงเงากันเลยค่ะ ที่รูปทรงกลมนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็ลงน้ำหนักเข้มไปเลยค่ะ แต่นักเรียนต้องนึกก่อนนะคะว่าจะให้แสงมาทางด้านไหน จากวิดีโอชุดนี้นะคะ แสงจะมาด้านบนซ้ายมือค่ะ รูปสองมิติเป็นรูปที่มีด้านกว้างและด้านยาว แต่รูปสามมิติจะเป็นรูปที่แสดงให้เห็นความลึก ความนูน ความหนา เด็กๆสังเกตได้จากภาพนะคะ ส่วนตัวอย่างด้านล่างเป็นการแต่งเติมรูปสองมิติให้กลายเป็นรูปสามมิติค่ะ เราสามารถลงน้ำหนักแสงเงาเพื่อทำให้รูปร่างวงกลม2มิติกลายเป็นรูปทรง3มิติได้ค่ะจากภาพด้านบนนะคะ ส่วนภาพตรงกลางรูปทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นภาพ3มิติจะมีความสวยงามสมบูรณ์มากขึ้นเมื่อลงน้ำหนักแสงเงาค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะเป็นรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ภาพลายเส้น2มิติกลายเป็น3มิติได้เนื่องจากแสดงให้เห็นระยะว่ามีความลึกเข้าไปในภาพ มีความใกล้และไกลค่ะ หลักการลงน้ำหนักแสงเงานะคะ เมื่อแสงไปกระทบกับสิ่งใดส่วนที่ได้รับแสงจะสว่างมองเห็นได้ชัดเจนส่วนที่ได้รับแสงน้อย หรือไม่ได้รับแสงจะสว่างน้อยลงและมองเห็นไม่ชัดเจนไปตามลำดับค่ะ คำว่าแสงน้อยนะคะก็คือบริเวณที่ได้รับแสงน้อยที่สุด จะใช้การลงน้ำหนักเส้นและสีที่เข้มที่สุดนั่นเองค่ะ สังเกตที่ภาพด้านล่างนะคะเป็นรูปส้มทรงกลมที่ได้รับแสงมากน้อยต่างกันค่ะ ลูกไหนที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงก็จะมีสีที่สว่างส่วนลูกที่ไกลออกไปก็จะได้รับแสงสว่างน้อยลงทำให้สีเข้มที่สุดค่ะ การลงน้ำหนักแสงเงานะคะ ภาพนี้แสดงให้เห็นแสงจากด้านบนค่ะ แสงจากด้านซ้ายแสงจากด้านขวาแสงจากด้านล่าง แสงจากด้านหลังและแสงจากด้านหน้าค่ะ ค่ะหัวข้อที่2ใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงา สังเกตได้เลยนะคะ หลักการวาดภาพก็คือการสเก็ตภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงสีน้ำหนักที่อ่อนก่อน แล้วก็มาน้ำหนักที่เข้มในอีกระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยเน้นให้เกิดแสงเงาในภาพค่ะ ต่อไประบายด้วยสีที่มีน้ำหนักและสีที่ไม่มีน้ำหนักค่ะ การแสดงภาพ3มิติโดยการใช้สีที่ไม่มีน้ำหนักระบายในด้านที่ได้รับแสงและใช้สีที่มีน้ำหนักในด้านที่ไม่ได้รับแสงค่ะ 4. การใช้ปากกาสีดำ ถึงแม้ว่าเราจะมีปากกาสีดำเพียงด้ามเดียวก็สามารถลงน้ำหนักแสงเงาในภาพ3มิติได้อย่างสมบูรณ์และสวยงามค่ะ ดูจากภาพได้เลยนะคะ เงาตกกระทบ นอกจากแสงจะทำให้เกิดเงาที่วัตถุแล้วแสงยังทำให้เกิดเงาที่บริเวณพื้นหรือฉากซึ่งอยู่ใกล้วัตถุอีกด้วย เมื่อแสงผ่านวัตถุขึ้นหรือฉากนั้น เงาชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าเงาตกกระทบค่ะเด็กๆมองได้จากภาพที่คุณครูให้ดูเลยนะคะ เงาตกกระทบทำให้ภาพมีน้ำหนักสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตจากภาพได้เลยนะคะ แสงเงาในภาพทิวทัศน์ ภาพทิวทัศน์คือสภาพภูมิประเทศที่ปรากฏตามธรรมชาติเช่น ทิวทัศน์ทุ่งนา ทิวทัศน์ป่าเขา ทิวทัศน์ทางทะเล ภาพทิวทัศน์เหล่านี้ควรแสดงลักษณะของภาพสามมิติ เพื่อความสวยงามสมจริงและได้บรรยากาศค่ะ เมื่อนักเรียนมีความรู้พื้นฐานและมีความเข้าใจเกี่ยวกับการลงน้ำหนักแสงเงาตามความเป็นจริง ตามที่สายตามองเห็นแล้ว นักเรียนสามารถนำความรู้พื้นฐานนี้มาประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ในรูปแบบที่แสดงน้ำหนักแสงเงาเหนือความจริงได้ การสร้างสรรค์ในลักษณะนี้จะเป็นการผสมผสานความรู้เดิมกับจินตนาการของนักเรียนเอง เพื่อสร้างผลงานที่มีความสวยงามแปลกใหม่ได้อย่างลงตัวค่ะ คำว่าประยุกต์นะคะก็คือการนำความรู้มาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ การประยุกต์สร้างสรรค์ต้องนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นภาพที่เราตัดทอนรายละเอียดลดลงนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาศิลปะในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ